안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนเนี่ยมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องของเพลงจากทีม B นะครับว่าเป็นเพลงอะไรสาวๆนั้นจะได้เพลงอะไร อย่างทีม A เนี่ยในตอนนี้เรารู้แล้วนะครับกับรูปพาจองว่าได้เพลงอะไรมานะครับในการประเมินครั้งแรกนี้ ซึ่งเพลงของทีม A นะครับรูปพาจองเนี่ยเขาก็ได้เพลงของรุ่นพี่ Blackpink อย่างเพลง Gone นะครับของโรเซ่มา แล้วเราก็ได้เห็นเบื้องหลังการซ้อมไปแล้วว่าเคร่งเครียดกันขนาดไหน กดดันกันขนาดไหน ท่อนร้องแต่ละท่อนเนี่ยใครได้รับท่อนไหนไปประมาณไหนกันบ้าง แล้วก็มีท่อนแรปที่เสริมเข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่าเพลง Gone นั้นเนี่ยไม่ได้มีท่อนแรปตั้งแต่แรกเลย แต่ว่าในครั้งนี้การประเมินรุกะรับหน้าที่แรปนะครับ ก็เลยต้องมีการแต่งแรปขึ้นมาใหม่ก็เป็นเซอร์ไพรส์ไปเลย ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าแรปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มารอดูกันใน EP ที่ 2 วันพฤหัสนี้ แต่ว่าในทีมที่ 2 ทีม B นะครับ ยังไม่ถูกเปิดออกมาว่าจะได้เพลงอะไรในการประเมินครั้งนี้ รวมไปถึงใครจะรับหน้าที่ทำอะไรกันบ้างในแต่ละเพลงในแต่ละช่วงในแต่ละท่อนนะครับ ซึ่งแฟนๆ ก็ลุ้นกันมากๆ เพราะว่าทาง YG เขาเนี่ยก็สปอยมานิดนึงเหมือนกันนะครับ ว่าสาวๆ นั้นดูเหมือนจะ อึ้งแล้วก็ดีใจกันมากๆ ที่ได้เพลงเพลงนี้ของรุ่นพี่ Blackpink มานะครับ แถมยังมีโชว์แรปแบบเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะครับ ว่าหนึ่งในนั้นก็คืออาสะนั่นเองที่จะมาทำหน้าที่รับบทสาวแรปเปอร์ในเพลงเพลงนี้ของทีม B ซึ่งจากท่อนที่เปิดมาแบบสั้นๆนะครับ แฟนๆ ก็เดากันไปว่าสาวๆ ทีม B นั้นเนี่ยน่าจะได้เพลง Stay นะครับ หรือว่าปู่ Stay ของสาวๆ Blackpink นั่นเอง อีกหนึ่งเพลงที่แบบว่าหลายๆ คนชื่นชอบมากๆเลยนะครับ รวมถึงเราเองเนี่ยก็ชอบเพลงนี้ด้วย MV ก็สวยเพลงก็ดีความหมายก็เพราะมากๆนะครับ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าถ้าทีม B นั้นได้เพลง Stay ไปเนี่ยจะ create ออกมายังไง ใครจะได้รับหน้าที่เป็นท่อนไหนกันบ้างนะครับ นอกจาก Stay แล้วที่แฟนๆเนี่ยบอกว่าทีม B น่าจะได้เพลงนี้แน่นอนยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงของ Blackpink เหมือนกัน ที่จะสามารถโชว์เนื้อเสียงได้ แล้วก็เป็นเพลงที่แบบเหมาะกับการนำมาประเมินแบบนี้มากๆ นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Hope Not นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเพลงช้าของ Blackpink ที่ความหมายดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ที่ร้องประมาณว่า For you 넌 아파도 좋아 함께하는 동안 상만 얌 건주는 나 네가 맞유 หลบลิขสิทธิ์แป๊บนะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงช้าๆของ Blackpink ที่เราเชื่อว่า Blink หลายๆคนเนี่ยก็ชอบไม่แพ้กันเลยเปิดฟังตอนก่อนนอนนะครับ มันจะเพราะแล้วก็ทำให้เราฝันดีมากๆ หลายๆคนบอกว่าถ้าได้เพลง Hope Not มาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆ ว่าจะ create การแสดงของเพลงนี้ออกมาแบบไหน ใครจะรับหน้าที่อะไรตรงไหนนะครับ ซึ่งเพลง Hope Not นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ไม่มีท่อนแรปเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าได้มาใช้ในการประเมินจริงๆ ก็น่าจะต้องมีการแต่งแรปขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็ดูเข้ากันดีกับทีม A นะครับ ที่เพลง Gone ก็ไม่มีแรปเหมือนกัน เป็นอะไรที่น่าลุ้นและก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับยังไงต้องมารอดูกันว่าทีม B จะได้เพลงไหนไปเป็นเพลงที่ใช้ในการประเมินครั้งแรก และทีม A นั้นจะโชว์ออกมายังไงกับการประเมินในครั้งนี้นะครับ มารอติดตามกันได้เลย แต่ว่าใครมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าทีม B นั้นจะได้เพลงไหนไประหว่าง Stay แล้วก็ Hope Not นะครับ หรือมีเพลงอื่นที่คิดว่าน่าจะได้ไปหรืออยากเสนอมาเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง